สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะทั้งอำเภอบุณฑริกนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนี่เลยนะครับ ผู้ดูแลโซนอำเภอบุณฑริกของกลุ่มโคนิลอุบล พี่ลำเพย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณหลายๆ เด้อ พามาเลาะ
ค่ะ
พามาเลาะเบิ่งของดี
ค่ะของดี
นี่ เดี๋ยวจึงสิพาไปเบิ่งเนาะนะครับ นี่
ตัวแรกค่ะ
ตัวแรกของอำเภอบุณฑริก
ตัวแรกของบุณฑริก
จั่งเว้าสู่ฟังพี่น้อง กะเบิ่งติล่ะ ที่เห็นนี่คือมาอ่อนซ้อนเด้ มาอ่อนซ้อนลูกงัวตัวเดียวของแม่นี่นะครับ นี่ เบิ่งติล่ะ นี่คือเรื่องจริงเด้พี่น้องนี่
ในกลุ่มญาติกันซื้อล่ะ
เออ บ่แม่นเรื่องแต่งเด้ เรื่องจริง เรื่องอีหลีเลยนะครับ นี่
ญาติกันซื้อประมูลแล้วเกินอะไรหมื่นหนึ่ง
นั่นนะ <laughs> อยู่กับสมาชิกเครือข่ายของโคนิลอุบลนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็น ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นสมาชิกเครือข่าย
ค่ะของกลุ่มที่ผลิตต้นน้ำ
ที่ผลิต ต้นน้ำ ผลิตลูกงัวให้กลุ่มเนาะ
ค่ะ
พี่
ประจวบ
พี่ประจวบ
ค่ะ
นามสกุล
บุญเพิ่ม
บุญเพิ่ม อยู่อำเภอ
อำเภอบุณฑริก
โอ้ อยู่บ้านแม่
บ้านหนองม่วง
บ้านหนองม่วง อำเภอ
บุณฑริก
บุณฑริก
ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลค่ะ
นี่
ค่ะ
พี่ประจวบอายุหลายปานใดแล้ว
อายุ 50 แล้วค่ะ
50 ปีเนาะ คนตัวน้อย
<laughs>
อายุ 50 ปีนะครับ นี่ เป็นสมาชิกโคนิลมาจักปีแล้ว
ก็เพิ่งเป็นนี่แหละค่ะ
เพิ่งเป็นเลยบ่
แม่นค่ะ
โอ้ เพิ่งเป็น
ค่ะ
เพิ่งเป็นแล้วตะกี้บอกได้เคยเลี้ยงงัวบ่
บ่เคยเลยค่ะ แต่กี้ แต่ก่อนนี่คืออยู่แต่กรุงเทพฯ กลับมาอยู่บ้านก็ ประธานเพิ่นบอกว่าให้มาเลี้ยงงัว
โอ้
เออ
ตะกี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ
แม่นค่ะ
พอกลับมาบ้านปุ๊บ พี่ประธานกับพี่ลำเพยบอกว่าให้มาเลี้ยงงัว
ค่ะ
เอ้า
มาเลี้ยงงัวเป็นหมู่กัน
โอ้ มาเลี้ยงงัวเป็นหมู่กัน
เออ
แต่ว่าบ่แม่นงัวธรรมดา ที่เฮากำลังเลี้ยงอยู่นี่เป็นงัวเนื้อ
ค่ะ งัวเนื้อ
เป็นโคขุนเกรดพรีเมียม
แม่น ค่ะ
ในกลุ่มโคนิลอุบลเนาะ
ค่ะ
มีแม่งัวจักตัวแล้วตอนนี้
อัน มีตัวเดียวค่ะ
มีตัวเดียว
ค่ะ
นี่ดำๆ นี่
แม่น ดำๆ นี่ล่ะ โอ้ ผู้ให้นี่ล่ะ
<laughs> ซื้อมาใหม่เลยบ่นี่ บ่เคยเลี้ยงงัวก็ซื้อใหม่เลยแม่นบ่
บ่เคยค่ะ
เป็นแม่แบล็งกัส
ใช่ค่ะ
ซื้อมาหลายปานใดนี่
ซื้อมาตะกี้มันก็มีลูกคู่กันเนาะค่ะ
โอ้ เป็นโคม
เป็นโคมมา
ครับ ซื้อเป็นโคมมา
31,500
31,500 บ่
ค่ะ
ลูกมันไปไสล่ะตอนนี้
ขายออกค่ะ
ขายให้ผู้ใด
ตัวเถิก
เป็นตัวเถิกขายให้ผู้ใด
ขายให้พ่อค้าไปค่ะ
ขายไปเท่าใด
ขายไป 14 ค่ะ
ขายไป 14,000
แม่น
เหลือแม่มันนี่หมื่นกว่าบาท
ค่ะ
ผมให้ 20,000 ขายบ่กับลูกมันนี่
บ่ค่ะ
บอกกำไรตั้งบักหลายนึงยังบ่ขายอีกวันนี้ล่ะ <laughs> เป็นงัวตัวแรกเลยเด้อพี่น้องตะกี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะครับบ่เคยเลี้ยงงัวมาก่อน
บ่เคยเลยค่ะ
พุ่นนะมาตานี่พี่ประธานกับพี่ลำเพยชวนมาเลี้ยงงัว
ค่ะ
ในกลุ่มของคนนินอุบล
แม่นค่ะ
เป็นอย่างคือเสื้อคนง่ายแท้
ก็ลองเชื่อเพิ่นเบิ่งนั่นนะ
ได้ไปศึกษากับเพิ่นได้บ่
ก็สิไปอยู่ค่ะ
บ่นี่ได้ไปศึกษากับพี่ลำเพยนี่มาอยู่คอกเพิ่นน่ะนะได้ไปเบิ่ง
ไปค่ะไปค่ะ
ไปเบิ่งซุมื้อ
ไปทุกมื้อ
โอ้ไปแอบเฮียน
จ้า
ไปแอบลักความรู้เขาเนาะ
จ้า
ว่าท่านเคยไปประชุมกับกลุ่มแม่นบ่
ยังค่ะ
เพราะว่าเฮาเป็นแค่เครือข่าย
เครือข่าย
ผลิตต้นน้ำเนาะ
ค่ะค่ะ
มันก็เลี้ยงง่ายกว่าการขุน
แม่นค่ะ
เนาะแต่ว่าที่มากันมื้อนี้นี่บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ให้ไลมันอยู่กับตัวนี้นี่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  ลูกของเธอนี่ที่เพิ่นซื้อมา30,000กว่าครับกับลูกตัวผู้เพิ่นขายลูกไปแล้ว14,000คืองัวตัวนี้นะครับ พี่น้อง ผมกลับบ้านที่สุโขทัยผมเคยพาพี่น้องไปเบิ่งคอกงัวของท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน เพิ่นเลี้ยงงัวทาจิมะ หลังจากนั้นผมกลับมาถ่ายคลิปทั้งบ้านเฮาเนี่ย ผมบ่ท่านเคยเห็นทาจิมะในอุบลนะครับ เพิ่งเห็นมื้อนี้ตัวแรกนี่นะครับ นี่ เกิดได้จักมือครับนี่
เกิดได้3 มื้อนี่ค่ะ
เกิดได้3มื้อ
ค่ะ
นี่คือแม่แบงกัดนะครับ พี่น้องนะครับนี่ แล้วพี่ประธานสวัสดีครับ พี่ประธานเป็นคนมาผสม ให้พี่ประจวบเองเลยบ่
ครับ
ตัวนี้
ครับ
เป็นอย่างคือผสมแองกัสเป็นอย่างคือผสมทาจิมะให้เพิ่น
มันเป็นน้ำเชื้อโตใหม่ๆของกรมที่เอาลงมาพอดีพอดีครับก็เลยงวดตัวนี้ขึ้นก็ลองน้ำเชื้อใหม่ของกรมพอดี
โอ้เป็นงวดทดลอง
ครับ พอดีมันพอติดเลย ดอกแรกติดแล้วก็เลย
ดอกแรกติด
ก็เลย
โอ้
เฝ้าเบิ่งขนาดเด้เฝ้าเบิ่งว่ามันจะออกเป็น
โอ้อยากเบิ่งคือกันว่าทาจิมะ สมแบงกัดบ้านเฮามันจะออกมาเป็นจังได
แต่ออกมาละงามงามงาม
งามแม่นบ่
พอมันเด็กหยอง
ทาจิมะมันก็เป็นวากิวสายพันธุ์หนึ่งแม่นบ่พี่
ครับ
พี่ประธานแม่นด้วยเนาะ
แม่นครับ
นี่
ได้ความอนุเคราะห์จากน้ำเชื้อกรมครับ
โอ้
เฮ้ยผู้ใดเฮ็ดหลังใหญ่กว่า
เป็นให้มาอำเภออำเภอก็
แจก
เกษตรกรต่อไป
แจกมาให้เกษตรกรผสม
ครับ
เปิดบัตตานีเพิ่งได้3มื้อเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังได้3มื้อแล้วมันพิเศษหม่องใดลูกทาจิมะตัวนี้ พี่ประจวบ
จ้า
ลูกงัวตัวนี้นั่น อันมีคนมาให้ราคาแล้วบ่
มีแล้วค่ะเพิ่นว่าอัน10,000บ่ขายดอกค่ะ
เดี๋ยวผมถามอีหลีเด้อนี่อยู่นำกันหลายๆคนนี่ พี่น้องในโคนิลอุบลเฮานี่ งัว 3 มื้อนี่งัวเกิดได้ 3 มื้อนี่เป็นลูกทาจิมะกับแม่แบลงกัสเด้อ
ค่ะ
ราคาตอนนี้มีคนมาให้แล้ว
มีแล้วค่ะ
เท่าไหร่
10,000 บาท
10,000 บาท
ค่ะ
ผู้ใดให้ ผู้ใดก็กล้าให้
นี่เด้
คือตอนนี้พากันแย่งงัวตัวนี้ในกลุ่มเฮานี่
ค่ะ
นั่นให้ 10,000
จ้า
พี่ลำเพย 10,000 ผมได้ยินแว่วๆ มีผู้ใดให้ 11,000 เมื่อกี้นี่
แต่ว่าใจ 11,000 เขาสิว่ากันภาษีว่า
โอ้ นี่บ่ นี่บ่ 11,000 นี่ <laughs> นี่คือเรื่องจริงแม่นบ่นี่
ใจ 11,000 ได้
บ่แม่นว่าเอามาโสกันเล่นเด้พี่น้องนี่
ว่าในกลุ่มขี้
โอ้ นี่คือ 10,000 นี่ก็คือให้มันหย่านมแม่นบ่
จ้า
ก็คือฝากเลี้ยงไปนี่ล่ะ
จ้า
แต่ว่าพี่ประจวบ อย่าไปบอกคนอื่นเด้อ
จ้า
เพราะมัน 6 เดือนเนี่ยน้ำหนักมันก็อยู่ประมาณจัก มันสิบ่ได้บ่จัก 100 โล
100 ค่ะ
100 โล
ค่ะ
เฮาขายโลละ 120 ก็พอ มันได้เท่าไหร่ละ 6 เดือนน่ะ ได้ 12,000 หลายกว่าพี่รัตดาวันให้อีก อย่าไปบอกแล้วเด้อ <laughs> เป็นลูกทาจิมะตัวแรกนะครับ ในบุญทลิกพี่ประธานนี่ แฟนพี่ลำเพย ผู้นำโซนกลุ่มของคนนิลอุบลในเขตบุญทลิกนี่นะครับ เป็นคนมาผสมให้ พี่ประธานเหลือหลายอยู่บ่น้ำเชื้อ
น้ำเชื้อจะผมบ่ไปขังคู่มื้อนี่ก็มีแต่คนอื่นไปเอาเก็บครับ
โอ้ เก็บไว้กับคนอื่นมีอยู่เนาะ
ครับ แต่ว่ายังน่าจะมีอยู่ครับ
โอ้ ยังน่าจะมีอยู่นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ คือความเป็นกลุ่ม ความเหนียวแน่น ความฮักแพงกันในกลุ่มของคนนิลอุบลนะครับ พี่น้องนี่นะครับนี่ งัวเกิดได้ 3 มื้อนะครับนี่ ไล่ราคากันแล้วนะครับ ลูกทาจิมะตัวนี้นะครับนี่ บ่แม่นว่ามาเว้าหยอกเว้าเล่นกันเด้นะครับนั่น 10,000 นู่น พุ้นก็ 10,000 พุ้น ผู้นี้มาว่าสิให้ 11,000 กะย้านหมู่ให้ เบิ่งติล่ะ แอบมาเว้า 11,000 11,000 เอาไว้ค่อยเด้อพุ้นว่า พุ้นมากำลังมาให้ 12,000 พุ้นน่ะ นั่นน่ะ นำมาย้านบ่ได้นั่น ฟ้าวมา <laughs> FC เลาะเป็นเลาะนำมาเบิ่งนะครับนี่ นาน 15,000 แต่ออกที่แรกพุ้น แต่ว่าเลี้ยงให้ได้ 8 เดือนแม่นบ่แม่ นั่น เป็นตัวผู้แม่นบ่
ตัวผู้ค่ะ
สัมพอมีแต่คนแย่งกัน เพราะว่าหนึ่งที่แย่งเพราะหยัง อยากรู้ว่าทาจิมะเมื่อขุนพรีเมียมแล้ว เกรดไขมันแทรกจะเป็นยังไง คือเป็นคู่อย่างดีเลยใช่แม่นบ่พี่ระดาวัน ก็ต้องตั้งใจจะเอาไปแนวนั้นคือกันแม่นบ่ ตั้งใจว่าจะเอาไปเป็นครูพี่น้องนะครับ ระหว่างลูกวากิวกับลูกทาจิมะนะครับ นะครับ สองสายนี่นะครับ ก็เป็นวากิวคือกันล่ะครับ แต่ว่าทาจิมะนี่ ทาจิมะมันเป็นวากิว เป็นอีกชื่อหนึ่งใช่ไหมพี่ประธาน
ครับ เป็นพ่อพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งของตระกูลวากิวครับ
เป็นพ่อพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งของตระกูลวากิว เพิ่นก็อยากฮู้ว่านะครับ เอาทาจิมะไปขุนนะครับ ไขมันแทรกมันจะเป็นจังใดนะครับ ก็คืออยากจะซื้อไปเป็นครูเบิดซุคนนั่นล่ะนี่ 11,000 นะครับ นั่นยิ้มแฉ่งอยู่นั่นนะครับ นี่ 10,000 บ่ทันเขาดอก นี่ <laughs> 15,000 เลี้ยงให้ 8 เดือนพุ้นมาทีหลังพุ้นนะ เอฟซีเลาะเป็นเลาะ <laughs> เป็นหยังคือบ่ขาย คือบ่เอาเงิน เอาเงินปุ๊บนี่ หมื่นพันนี่ก็เหลือ ตัวนี้เหลืออยู่ 6,000 แค่นั้นเอง ตัวแม่มันนี่ แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่บ่ทันขาย
ยังค่ะ
อย่าบอกได้ว่าจะเอาไปขุนเอง ขายตัวละ 120,000 คือพี่โกวิทคือ ผอ. นั่นเนาะ
ค่ะ
นั่นนะ
ก็เบิ่งไปก่อน
เบิ่งไปก่อน
สลากที่ตรงหันในกลุ่มเนี่ยได้ 160,000 คน
ฮะ
ได้ 160,000
ผู้ใดได้
คุณพิมลที่อยู่ในกลุ่มนะ
คุณพิมลในกลุ่มได้ 160,000
เพิ่นอยู่บ้านใดเหรอ
เดียวกันเมื่อกี้นี่จ้ะ
เพิ่นอยู่บ้านใด
อยู่ทีมงานบุญไขค่ะ
โอ้
160,000
พ่อบุญไขคือบ่บอกผมเนาะ
เพิ่งฮู้ค่ะ
เกรดเขาก็ออก
เพิ่งออกแม่นบ่
ค่ะ เกรดเพิ่งออก
ป๊าดพี่น้อง ขนลุกไหม ขายงัวตัวละ 160,000
งัวตัวนั้นน้ำหนักตอนเป็นนั่นที่ไปชั่งอยู่พุ้นได้ 820 เท่าไหร่
828 กิโล
แม่น
ไปพร้อมงัวผมก็งัว
ไปพร้อมงัวหนูนี่แหละค่ะ
ไปพร้อมกันชุดนี้เลย
ค่ะ ชุดนี้
กับพี่ระดาวันนำ
เฉลี่ยแล้วน้ำหนักโคมีชีวิตเกือบๆ โลละ 200 เด้งัวตัวนั้น
มันค่าไขมันแทรกหลาย
ค่าไขมัน
เขาก็เพิ่มหลาย เกรด 4
ค่ะ
เป็นหยังเขาคือบ่เฮ็ดคือเขา
อยากเฮ็ดอยู่
บอกมันซุมื้อติลูก
นี่ล่ะ
เวลาเกลือมัน <laughs> ความหวังอยู่กับลูกทาจิมะตัวนี้ ว่าสิเอาเกรด 4 โอ้ย นี่
ก่อนให้ใส่เงินก่อนเลี้ยงถ่าซื่อๆ
ให้ใส่เงินก่อนอีกต่างหาก
จ่ายเงิน 10,000 นี่
เอาล่ะบัดนี้ อันจังใดก็อย่าผิดกันเด้อพี่น้องเด้อ มันมีอยู่ตัวเดียวเด้อ
เลี้ยงว่าแต่ว่าจ่ายให้เงินก่อนให้เลี้ยง
มันมีอยู่ตัวเดียว อย่าผิดกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ป๊าด อันเฮาฮู้อยู่บ่ว่าไอ้ตัวที่ขายได้ 160,000 ตัวนั้นมันเป็นสายพันธุ์ใดครับ วากิวบ่ วากิว เกรด 4 160,000 อันนี้คือเป็นครูอย่างดีเลย ประชุมวันที่ 13 นี่เด้อ เชิญเพิ่นขึ้นไปเว้านำเด้อ
เดี๋ยวคุณพี่มนต์สิโชว์ตัว
เออ เชิญเพิ่นขึ้นไปเว้านำว่า เฮ็ดจังใดนี่ แอบเฮ็ดจังใด เป็นหยังคือบ่ให้สมาชิกเฮาได้นำเกรด 4 นี่ แอบได้ตัวละ 160,000 อยู่ผู้เดียวนี่ เชิญขึ้นไปเลย เฮาเชิญเนาะ มื้อนั้นอยากไปเบิ่งคือกัน
เดี๋ยวได้เห็นหน้าเพิ่นมื้อวันที่ 13 นี่
โอ้ย เฮากะบอกงัวเฮาติล่ะลูก อันแม่เลี้ยงดีปานนี้เกรด 4 ให้แม่เนี่ยจักโตเด้อ เฮาก็บอกมันซุมื้อนี่ พามาเบิ่งพี่น้องนี่นะครับ ได้ 3 มื้อนะครับนี่ 3 มื้อ ราคาเพิ่นให้เอาเงินไว้ใส่ก่อนเลยเด้อพี่น้องนี่ พี่ประจวบบ่ทันขาย ถูกแล้ว คันขายไปได้ผิดกันคักเลยกลุ่มเฮา
ย้านผิดกันในกลุ่มค่ะ
เอาไว้เลี้ยงเนาะ ศึกษาไปนำกัน ดูแลไปนำกัน เออ เพราะว่าพี่
บ่ได้เด้นี่
เพราะว่าพี่ประจวบออกนอกกลุ่มบ่ได้เลยแม่นบ่ โอ้ เบิ่งติล่ะนี่ <laughs> เอา กะบอกเพิ่นมาผสมให้อีกเด้อ คันมันสิเป็นแนวนี้เด้อ
ค่ะ
เอาทาจิมะเด้อ ว่าซั่นเด้อ <laughs> มาผสมอีกนี่
เดี๋ยวเอาบักแซนใส่ให้
เอาบักแซน
ใส่แซนจ้ะ
ใส่แซนใส่ให้เนาะ บัดนี้เนาะ
ปีนี้ใส่แซน
เป็นความฮัก ความแพง ความสามัคคีกันในกลุ่มพี่น้อง โคนินอุบลเขตอำเภอบุณฑริกนะครับ กะผู้นำโซนคือพี่ลำเพย แล้วก็พี่ประธานเนาะนะครับนี่ เอ้ย ผมไปไสผมก็อยากเห็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง เห็นพี่น้องเฮาฮักแพงกันนะครับนี่ กลุ่มม่วนนะครับนี่ จริงๆ ค่ะ ถ้าอยู่นำกันเป็นกลุ่มแล้วมันบ่ผิดใจกันเนาะ มีหยังซ่อยเหลือเกื้อกูลกัน มันม่วนเบิดนั่นล่ะ ทุกวงการนั่นล่ะ ทุกสังคมนั่นล่ะนะครับ
ขนาดประชุมก็ยังถือไก่มาคนละตัว
เอาเบิ่งคนนี้เป็นต้นแบบเด้อพี่น้องเด้อนี่ ประชุมยังถือ
ไก่คนละตัว
บ่กินแต่ไก่นั่นบ่ <laughs> คันไก่ผู้ละตัวนี่มันบ่มีแนวอื่น ผมบ่เชื่อนะนี่นะ ขอบคุณพี่ประจวบหลาย ๆ เด้อ
ค่ะ
เป็นจังไดลูกงัวตัวแรกในชีวิตที่เฮาเลี้ยงแล้วก็เฮาได้ผสมออกมาแล้ว มีคนมาสนใจมากมายจังซี่เป็นจังไดแหน่
ก็ดีใจอยู่ค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
ดีใจแต่ว่าใจแข็งหลายเนาะ
<laughs>
ว้าย เป็นผม เอาเงินหมื่นไปหมุนแล้ว
โอ้ยเบิดไปได้มื้อเดียว
เนาะ <laughs> นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนที่เลี้ยงงัว ผลิตลูกออกมาแล้วมีคนมาสนใจ มาให้ราคาพี่น้องนะครับนี่ คันเป็นงัวบ้านนี่ 1,000 พออยู่บ่ <laughs> เป็นงัวนมนี่ ส่ำนี่เขาซื้อกัน 700
เออ
แม่นครับ ตัวผู้นะครับนี่ เป็นความภูมิใจของพี่ประจวบแฮงนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ พามาเบิ่งแบบความภูมิใจของพี่ประจวบเองนะครับแล้วก็ได้เผยแพร่ความภูมิใจของพี่ประจวบให้พี่น้องชาวกลุ่มโคนินที่เบิ่งคลิปนี้ได้รับรู้
ค่ะ
เอาความภูมิใจของพี่ประจวบเนี่ยนะครับ ให้คนทั่วโลกได้รับรู้นะครับ ที่ได้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ
ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้เด้อ
จ้า
อุตส่าห์กลับมาจากกรุงเทพฯนะครับ แล้วก็มาเลี้ยงงัว
ค่ะ
ตามคำแนะนำของพี่ประธานกับพี่ลำเพยนะครับ เส้นทางข้างหน้านะครับ อยากจะเห็นหม่องนี้น่ะ เลี้ยงขุนจักห้าหกโตจังซี่นะ ปีหนึ่งขายหกโตจังซี่นะ
แม่นค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกคนเลยเด้อ นี่ จักเพิ่นสิพาผมไปไสอีกดอกพี่น้อง <laughs> เอาไปไสกันสิไปละ เลาะไปนำกันนะมื้อนี้เนาะ ขอบคุณมากครับ พบกันคลิปใหม่นะครับ